การรอบในการทำกำไรนะครับ รอบในการทำกำไรเนี่ย มันจะมีจังหวะ เช่น มีจังหวะของการวิ่งขึ้น วิ่งลง เป็นรอบ เป็นรอบ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่า1 cycle เนี่ย เว้นเป็น4 stage เรียกว่าเป็น stage ทั้ง4 stage stage 1เนี่ยมันจะเป็นการพักตัวนะครับพักตัวอยู่ stage 2จะมีการเริ่มวิ่งขึ้น stage 3เนี่ยวิ่งขึ้นไปแล้ว ราคาจะเริ่มชะลอตัว แล้วก็ เริ่มออกข้าง ส่วน stage 4เนี่ยจะมีการถูกขายทำกำไรแล้วย่อลงมา ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นการวิ่งจบ 1 รอบนะครับ1รอบจะมีทั้งหมด4 stage แต่คราวนี้จังหวะที่เราจะสามารถเทรดและทำกำไรได้จริงๆเนี่ยจะอยู่ใน stage 2ซึ่งเป็นขาขึ้นแล้ว ส่วนขาลงที่เป็น stage 4เนี่ยมันก็ทำกำไรสามารถเลือก product เลือกสินค้าบางอย่างมาทำกำไรขาลงได้ เช่น อาจจะเป็นตัว put DW หรือ short single stock future หรือว่าจะเทรด TFEX ก็เป็นเทรดขา short ลงมา พวกนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับ คราวนี้อยากอธิบายอย่างนี้ครับว่า เวลาการเล่นรอบทำกำไรเนี่ย ตลาดมันจะมีจังหวะของมัน ดังนั้นในภาพที่ ชัดขึ้นเนี่ย ภาพตลาดจะเป็นลักษณะอย่างนี้คือมีการ sideway อยู่ข้างๆ เป็น stage 1แล้วก็มีการกระชากออกจาก trading range เป็นจังหวะที่กำลังเข้าสู่ stage 2แล้วก็วิ่งขึ้นเป็นเทรนเป็น stage 2แล้วก็เริ่มชะลอตัวแล้วก็พักตัว ซึ่งจังหวะในการเทรดในจังหวะที่พักตัวเสร็จแล้ววิ่งขาขึ้นเนี่ย ผมบอกแล้วว่ามันจะมีจังหวะการเทรดได้ถึง 3 ลักษณะ ลักษณะที่ 1 คือ ราคาหุ้นที่วิ่งอยู่ในกรอบราคา แล้วก็กำลังกระชากออกจาก trading range นะครับ ซึ่ง ราคาก็จะวิ่งขึ้นไป แล้วก็เป็น up trend ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงจุดจุดหนึ่งราคาจะเริ่มชะลอตัว แล้วก็เริ่มพักตัวลงมา ดังนั้นเนี่ย เทคนิคอันนึงที่เรามักจะใช้ตอนที่ราคาหุ้นเทรดเป็น sideway ก็คือเทคนิคการเทรดในกรอบ sideway หรือเรียกว่า harmonic trading นะครับ ตรงนี้เนี่ย harmonic trading จะมาช่วยในการเทรดในการกรอบในลักษณะของกรอบที่เป็น sideway ส่วนราคาที่มันกำลังวิ่งกระชากออกจากกรอบ sideway ซึ่ง เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะ false break กลับลงมาในกรอบไหม หรือกระชากออกจากกรอบแล้ววิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นเทคนิคที่เรียกว่า range breakout นะครับ คือราคามีจังหวะของ trading range แล้วก็กระชากออกไป อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่ง ส่วนราคาที่วิ่งขึ้นไปแล้ว มันก็เป็นลักษณะของ trend trading นะ trend trading ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าขาขึ้นขาลงมันจะเป็นเหมือนกันหมด ขาลงก็เช่นกัน ราคาจะมีการเหวี่ยงอยู่ในกรอบ sideway ก่อน เสร็จแล้วก็จะมีการ กระชากลงแล้วทิ้งหลุดกรอบออกมานะครับ แล้วก็วิ่งลงเป็นเทรนขาลง ดังนั้นเนี่ย จังหวะของการเทรดก็จะมี 3 ลักษณะเหมือนกัน ก็คือ 1. เหวี่ยงอยู่ในกรอบ sideway เราก็ใช้เรียกว่า harmonic pattern หรือ harmonic trading เข้ามาช่วยในการเทรด อันที่จังหวะที่ 2 คือ range breakout คือวิ่งอยู่ในกรอบแล้ว แล้วก็ตบลงมาหลุดลงมาจากกรอบ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเทรดอีกแบบหนึ่ง อันที่ 3 คือ Trend Trading นะครับ คือวิ่งลงเป็นเทรนขาลงละ เราก็ใช้จังหวะในเรื่องของการเทรดเป็นเทรนเข้ามาช่วย สิ่งหนึ่งคือ ในลักษณะของ 3 ลักษณะนี้ ถ้าคุณมีความเข้าใจ ในทุกลักษณะของการเทรด คุณก็จะสามารถเทรดทำกำไรได้ทุกสภาวะ นะครับ แต่ คนที่สามารถ เทรดแล้วทำกำไรได้ทุกสภาวะเนี่ย การฝึกของทั้ง 3 ลักษณะเนี่ยจะไม่ใช่ทำง่ายๆ ดังนั้นควรจะเริ่มในการฝึกแบบง่ายๆในแบบใดแบบหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยๆทยอยฝึกฝนไปในจังหวะของการเทรดแบบอื่นๆนะครับ